สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ DarknessX Game เนาะหรือว่า PP Master Game นั่นแหละก็วันนี้นะครับทุกคนนะผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะใน EP ที่2เพราะ EP ที่1นะมันอยู่ในช่องของ Earth Lam Craft นะอย่าลืมไปกด subscribe เขาด้วยแล้วกันเนาะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะผมทิ้งไว้ให้แล้วแหละนะก็วันนี้ก็จะมีคนนึงมานะแต่ว่าไม่รู้เขาหายไปไหนแล้วเดี๋ยวหาก่อนเขาจะหายไปแล้วแหละกด F5 ป่ะคือผมรู้สึกว่าเขาสรุปมันหายไปไหนอะ
ฮัลโหลครับ หายไปไหนฮัลโหล ฮัลโหล
ตาย
ฮัลโหล
ทุกคนบอกครับทำไมภาพมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะใครอยากจะดูภาพที่มันสวยกว่านี้ก็ไปดูช่อง Earth Lam Craft แล้วกันนะเพราะว่าช่องผมก็ทีคอมมันไม่ดีอะเนาะนั่นแหละครับทุกคนพอดีคอมผมมันก็มันไม่ค่อนข้างมันกากเลยเว้ยทุกคน
ฮัลโหล เอ้า อีกคนหนึ่งเอา หายไปแล้ว อีกคนหนึ่งหายไปแล้วครับผม เอ๊ะอย่างที่
อีกคนนึงเขาก็ Underdark เนาะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนชื่อของไอ้นี่นะแต่ว่านั่นแหละมันเป็น
ยัง
ID ที่แบบผมเพิ่งซื้อมานะครับเป็น ID ที่แบบไม่ใช่ ID นั่นนะไม่ใช่ ID มันอยู่กับผมตลอดไปนะเอาเป็นว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไอ้นี่แล้วกันเนาะ
อย่างที่บอกนะ ก็ part นี้จะมาสร้างบ้านใช่ไหม
ใช่ เราบอกไปแล้วนะครับว่าพาจะมาสร้างบ้านเนาะก็
หลังจากที่หายไป 5-6 วันใช่ไหม
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนใช่หาย 5-6 วันเพราะว่าตอนแรกจะทำกันแหละว่าพอดีผมก็ไม่ว่างไงแล้วพอว่างก็ใช่มันก็มีคนหนึ่งไม่ว่างซึ่งวันนี้มันว่างทั้งคู่ไงและอีกคนหนึ่งคือตอนนี้อีกคนหนึ่งหายไปแล้วนะเขาก็แบบมาเป็นแขกอะพอตอนจะเปิดเซิร์ฟเล่นเขาดันเข้ามานะ
โอเค ก็ เอาไปนึง
คนไม่ต้องห่วงนะว่า
เอาขนมปังแป๊บ
เพราะว่าการทำคลิปของผมอะถ้าเป็น Minecraft ผมทำหลายหลาย EP อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นผมทำเต็มที่ก็2 EP อะเพราะผมขี้เกียจนะแต่ก็เตรียมคลิปไปแล้วแหละนะทุกคน
เอ้ยอีกคนเขาไปดำน้ำหาปะการังที่ไหนนะ
อ้าวสรุปหายจริงๆนี่เฮ้ย
แต่คือเขายังอยู่ในเซิร์ฟนะแต่เขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยปลาหมึกจะตายปลาหมึกจะตายช่วยเอาไม่ทัน
ตาย
เออใช่คนนึงเขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะเออที่พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
ฮึบ
อ้าวนั่นไงเขาพิมพ์พิกัดมาแล้วว่าเขาอยู่ไหน
เฮ้ยตายนะ
ดีไม่ดี PP นี้เราอาจจะไม่ได้ไป Nether กันก็ได้ Nether อยากจะไปมานานแล้ว
เราจะได้ไปกัน EP นี้จริงๆเหรอ
ใช่ใช่
อ้อ
EP นี้ภาพอาจจะกากหน่อยเพราะเน้นความลื่นเป็นหลักเออใช่
ถ้าเกิดจะได้อยากจะดูภาพที่มันดีกว่านี้ที่มันมองได้แค่เต็มที่ก็5ชักนะก็คือมองได้แค่5ชักถ้าอยากดูมากกว่า5ชักก็ไปดูช่องเขาแทนแล้วกันเพราะว่าช่องผมนี่นั่นแหละคือผมถ่ายโทรศัพท์ไงถ้าในโทรศัพท์อะคือมันดีเว้ยทุกคนมันจะไม่ค่อย lag เท่าไรแต่ว่าถ้าเป็นในคอมเนี่ยมันจะ lag มากๆเลยครับทุกคน
โอเคเราได้ไปตกปลามาแล้ว
บ้านเรา บ้านบ้านเรามันมีนี่ไหม มีถ่านไหม
มีอะไร มันก็มีนะเต็มเลยดูดิ เนี่ย เต็มเลย
ไม้64อันชิวๆที่นิวยอร์ก ผมเอาอาหารแป๊บหนึ่งนะ
เออ คือไม้ก็เยอะนะ ใช่ไม้ก็เยอะ
ก็ขุดโดยไม่ต้องไปขุดอีกต่อไปเลยไง เดี๋ยวเผาปลาก่อน
รู้สึกว่า Under Dark Tail เขาเจอกับ ของร้อนใช่ไหมเอ้ยเป็น iron ingot เขาเจอ iron เอาละตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วแหละใช่
เจอเหล็กแล้วใช่ไหม
เริ่มมืดอีกแล้ว ก็ยังไม่ได้ทำอะไร
บ้านเรามีหินเยอะไหมหรือว่าบ้านเรามีหินน้อยหินเปล่าๆอ่ะ งั้นขุดหินเปล่าๆไปก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้แบบมีหินบ้างเพราะบ้านเราน่าจะหินหมด
ก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนกันเออ
EP 9ผมว่าเราสร้างบ้านนี่ตอนนี้สร้างบ้านด้วย
แต่คนนี้
ตอนแรกเราสร้างบ้านแบบสวยๆเลยนะแต่ว่ามันควรทำหลัง EP หลายๆอ่ะ 231 1284มีเหมืองได้เดี๋ยวไปขุด แต่ขอ มืดอีกแล้ว ชิโอ้โห ขุดได้30บล็อกพังละไม่ชิลเลย
เอาเร่งใช้ที่ขุดอะไรอ่ะ
หินน่ะดิ เอ้า ก็เยอะแล้วนะ
มันไม่ใช่ที่ขุดเหล็ก
เราไปลงกันดีกว่าจริงๆ ตรงนี้เหมาะกับการทำอาณาเขตเลยนะเดี๋ยว ไป อ่า เดี๋ยวเตรียมไม้ไปก่อน แล้วก็
ก็คือก็ไม่รู้นะว่าเขาลงไปทำอะไรถึงขนาดนั้นนะถึงจะเจอเหมือง
ทำไมเราไม่เอาสโมเกอร์มาวางใกล้ๆกันเนี่ยปึ๊บ
เออ โลก
ไม่นอนก่อนนอนก่อนไหม
ก็อีกคนนึงเขาอยู่ข้างล่าง
เองปกป้องเลยแล้วกันเพราะว่าข้าน่ะไม่จำเป็น ต้องไอ้นี่กับใครอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีใครปกป้องเพราะข้าน่ะโคตรเก่ง
5 นาทีต่อมา
เอาที่เอา <chuckles> ไม่ต้อง5 นาทีต่อมาอีก ทุกคนก่อนที่อัดคลิปนี้ทุกคนต้องเห็นนะว่า ตายกันกี่รอบ เราจะไปพิกัดตามที่ไอ้ข้ามันบอกได้ยังไงวะ
เราก็ ต้องกด F3 เพื่อดู
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอคราฟไม้ก่อนเพราะ
พิกัดที่ข้าวบอกก็คือ20 231 231 11 284 231โอ้ไปอย่างไกลเลย เฮ้ย
โอ้โฮ Skeleton เกราะทอง
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Shit ถ้าตายจะได้เกิดไหมเนี่ย
อุ้ย
ทำไมเราถึงไม่เล่นโหมดปกติไม่เข้าใจ เอ๊ยทำไมถึงไม่ปรับ normal โคตรอันตรายเลยจะ ไปได้ไม่ถึงหลังบ้านเลย ตายเสียแล้ว
มีแมงมุมด้วย
มาแล้วไอ้พวก IQ ถดถอย เฮ้ย
ข้างหลัง
อ้าว อย่างท่อเลย แป๊บนึงนะ
โอ้ไม้อย่างเยอะ
โอ้โฮแม่งเยอะมาก เดี๋ยวไปเอาดาบหินแป๊บหนึ่ง ไม่มีดาบช่วยไม่ได้จริง
ดาบเหล็กก็ได้ไม่จำเป็นต้องดาบหิน
ๆใช้ของอย่างประหยัด หัดใช้สอยสักอย่างนี่แหละ แล้วในตรงนี้มีอะไรบ้าง โอเคไม่มีอะไร
ดาบแรกคือพวกเราต้องหาลาวา
มีก็มีเหมืองนะเอาจริงๆ เราไปจะไปลงทำไมไกลก็ไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ไหนเหมือง
หน้าที่ของหายหมดเลย
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องเราเก็บไว้ให้แล้ว ตรงนี้มีเหมือง
Shit อะไรมันตีวะนั่น
โอ้ย เอ้ยเราว่าเราเจอข้าวแล้ว เอาเฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ๊ย ลำบากจริงๆเลย
ปิงเหลือเกินปิงเหลือเกิน
โอ้ ซอมบี้ตัวยังฆ่าไม่ได้เข้าใจเลย โอ้โฮ ซอมบี้แม่งว้าวยิ่งกว่า The Flash อีก ทำไมซอมบี้มันอึดจังวะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องลงไปเอาเขาเรียกว่าลาวา
ทำไมถามจริงทำไมเราไม่ถึกไปเอาไอ้ ในใกล้ๆวะนั่น อ้าว ถามข้าพเจ้าผู้นี้ไม่ได้นะ เพราะข้านั้นไม่รู้อะไร
ถ้าเกิ ดพวกเราไม่มี flint and steel พวกเราคงต้องใช้เทคนิคนี้แล้วแหละ
ระเบิดตัวเองอะนะ
แล้วใครเขาเอาปลาเข้าไปเผาในโต๊ะเผาแร่เนี่ย ไปเผาในเนี่ยที่เผาแร่
เลยแต่ตอนแรกก็นึกตอนแรกนึกว่ามันคือ smoker ไง
smoker หน้าตาเป็นเหล็กเลยเนาะ
โห ลงไปมีแต่ตายกับตาย
เอาถังไปหนึ่งอัน พวกเราจะได้ไป Nether กันแล้วทุกคนฮะ
ชิดชิดชิด
นี่พวกเราจะได้ไป Nether กันแล้วไอ้ไหน ปั๊บ ปึ๊บ
ไปมาช่วยเก็บของพวกนี้นะ
ก็ขุดตรงนี้หนึ่ง
อึดมาก เฮ้ยขอโทษโทษโทษตี
ที
ไปมันอึดขนาดนี้จริงๆ ไปมาช่วยได้ไหมไอ้พวกนี้มันอึดมากเลยอะ โหโดนลัดช็อตแบบโคตรเท่ จริงๆมีดาบแหละแต่ดาบพังไปแล้วแหละ
ตอนนี้คือยังไม่มีใครเจอ diamond เลย
ก็ไม่ต้องเจอ ใจเย็นก็ได้ของพวกนี้ของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่
เฮ้ยมันมีเหมืองจริงด้วยมีเหมือง เฮ้ย
ตรง
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนใหญ่ใช่เลย
ไอ ใช่ใช่เหมืองใหญ่ แล้วก็แต่ไอ้ข้ามันเห็นได้ไง
แล้ว
creeper
ไปขุดของเป็นนอกก่อนไอ้พวกถ่านอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นก็จริงแต่ว่ามันสำคัญสำหรับเรามากเลยนะเอาจริง
ชีต ชีต Help me please
ๆเราต้องเก็บไว้ก่อน
Help me please
ไม่ดูเอาจริงๆนะเด็กชายเหล็กอะ เสียใจมากเด็กชายไอรอน เสียใจมากๆเพราะว่าไม่มีใครขุดมันเลย ไม่ต้องห่วงทำไมเนี่ยเหรอเพราะฉันมาแล้วไง
เฮ้ย แหม อ่ะหลุดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอเด็ก ไอเด็ก
ดาบพังไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อืม ตรงนี้ขอไม่ลงไปแล้วกัน
ช่วยด้วยมาช่วยเราหน่อย
อะไรได้เลยเพื่อน
มาช่วยเราหน่อย
เอาไปอืม
อันตรายจริงๆเลย
อืมรู้ไหมนะเป็นคนหลงป่านะเว้ย
แต่เราหลงถ้ำอ่ะ
อ้าว ไปที่ไหนก็จะมีแต่ซอมบี้ซอมบี้คือหนีไม่พ้นจริงๆไอ้พวกเนี้ย นั่นไง อ้าว shit เอ้ยจะตายแล้วโว้ย
โอ้ชิต เลือดรีก่อนเลือดรีก่อนนะเดี๋ยว
เอาจริงๆนะเว้ยเอาจริงๆนะเราควรสร้างบ้านก่อนเลยไป เดี๋ยวไปเก็บของไปสร้างบ้านดีกว่า
โอลีชวด
pickaxe เพชรตก
อ้าวสวยแล้วไง
ไม่ซวยหรอกคนเราแบบดวงดีอยู่แล้ว
อุ้ยเลือดเลือด
โอ้กูอย่างท่อเลยมันยิงได้หนอ เก็บมา
ขึ้นขบวนก่อนแล้ว
เฮ้ยทำไมมันอันตรายอย่างนี้วะเนี่ย
ขึ้นขบวนก่อนแล้วไม่อยู่แล้วแถวนี้ อันตราย
อันตรายมาก
เอ้ย
เรา
creeper
อะ ไม่สนแล้วสร้างบ้านเลยแล้วกัน
เอา
อืม ตัดทุกอย่างนั้นทิ้ง คงจะกระตายกันอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องห่วงเว้ยเอาจริงๆมารับหน่อย
อุ้ย อุ้ยสวยแล้ว ช่วยด้วย
อนาถแท้ เอาบ้านหลังเล็กๆแล้วกัน ไม่ต้องใหญ่ๆหรอก
ขึ้นมาได้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรมาเลย
1 2 3 4 5 6
เพราะมันมีคนลงไปแล้วมันไม่ยอมปักไฟ มันมีคนลงไปแล้วมันไม่ยอมปักไฟอ่ะใครนะอย่าให้รู้
มันจะมีนั่นแหละ มันมีคนเดียวเหรอเพื่อน
เออลงไปแล้วไม่ยอมปักไฟอ่ะ โอ้โหรอตรงนี้เลย ไปดูประตู Nether ก่อน ไปดูประตู Nether สิว่าติดหรือยัง
คนเอาจริงๆนะคนผมเอ้ยเอาจริงๆนะไม่รู้เสียงมันจะหายเปล่าเพราะเมื่อกี้เสียบปลั๊กผิดฝั่ง เอ้ยยังไม่หายยังมีเสียงแขนไปอยู่โหคลิปนี้19 นาทีแล้วนะ
เจอ gravel แล้วเจอ gravel แล้ว
30 นาทีจะเป็นอะไรไป ไหนดูซิมี
ลองเข้าไปดู
เฮ้ยใจเย็นดิ
เอาของมาสร้างบ้านไง เอาละอุ้ย
เชิญเลยจ้าครับคุณนะครับ ตรงเปล่าวะ ตรงละ
ไม่สมควรมาใน Nether ไม่สมควรมาจริงๆ
เออเพิ่งรู้ตัวเหรอเพื่อน
เพราะว่า มันไม่มีอะไรเลย ต้องขุดอีกยาวเลย
สมควร ก็บอกแล้วใจเย็นก่อนไม่เชื่อเราไงเพื่อน
ไม่เราอยู่วาย101อะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย เออ แม่โจ เอ้ยมีทางขึ้นมีทางขึ้นมีทางขึ้นเฮ้ยเนี่ยออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว เฮ้ย เราอยู่ในหลุมลึก ลึกจริงๆแต่มันก็ยังปิดอยู่ดีอะ
อืม
ไปไหนไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะ ไม่ Nether
การสร้างบ้านนี่มันยากเย็นแสนเข็ญเสียจริง
ไม่ยากนะเราสร้างมากี่รอบกี่รอบก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ยาก
รู้เปล่าว่ารู้ไหมว่าเราเล่นในโทรศัพท์นะเว้ย ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ ข้าเล่น Minecraft มาตั้งแต่ 1.0.6 อ่ะ แต่ข้าน่ะไม่เคยเล่นในคอมยังไงล่ะ
อ๋อ
ซึ่งเจ้าช่วยไทยซึ่งมันยากมากสำหรับข้า
เจ้าก็ไม่รู้แล้วว่าข้าน่ะเล่น Minecraft มาตั้งแต่ในมือถือมาตั้งแต่ 0.12
เอาจริงๆคือถูกประมาณตอน ถ้าให้เอาจริงๆตอนเนี้ยคือเล่นแต่ตอน Minecraft มันฟรีอ่ะคือถ้าตอนนี้เปิดยังเปิด iPad ไอ้ยังเปิด Samsung ได้อ่ะเป็น Samsung แบบเป็น Samsung คล้ายๆกับ iPad อ่ะเออถ้าเปิดได้นะจะเปิดให้ดูเลยเว้ยแต่พูดไว้ก่อนเลยนะว่า แหละ เจ้าไม่ทางเล่นเท่าข้าหรอกเพราะข้าเล่น Minecraft มานานแสนนาน
เราเล่นมา6-7 ปีแล้ว
นานนมใช่ไหม
เราเล่นมา 6-7 ปีแล้วเพื่อนเราเล่นมา6-7ปีแล้ว
นานนมจะ เก่งมากเลยเพื่อน เป็นไงบ้านสวยเปล่าเราอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ยังสร้างไม่เสร็จใช้ได้เฉย ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยสร้างแบบปูพื้นบ้าน เยินยอ มันดูกระหลงโปงมากนะ
อ้าว
นายเนี่ยใจเย็นเพื่อนเรากำลังวางพื้นบ้านอยู่เฮ้ยเอาไงวะ
โอเค ว่าแต่คนนึงเขามาถึงยังเนี่ย
คือตอนเนี้ย มันหนีบหูมากเลย หูฟังโอ้โหหูฟังหนีบหูมาก โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยขอไม้ทั้งหมดหน่อยได้ไหมไม้ทั้งหมดที่ยังมีอ่ะโอ้ยโทษ มาเลยมาเลยเดี๋ยวสร้างให้เรารู้แล้วว่าแบบจะเป็นยังไง
อย่าลืมนะ มันต้องมีหลังบ้านด้วยหลังบ้านต้องเป็นระเบียงระเบียงหลังบ้าน เข้าใจปะ เฮ้ย
ฮะ
ระเบียงหลังบ้านไง คิดได้ไงวะ
อ่ะฮะ
โอ้ย รู้ปะ ทนเล่นเกมมา25 นาทีไม่ได้อะไรสักอย่างกลับไปเลยในคลิปนี้ ตั้งชื่อคลิปว่ายังไงล่ะทีนี้
คลิปที่ไม่มีประโยชน์
รู้เลยเหรอ แต่เลขจน อยากร้องเพลงอ่ะ
ก็เราว่าสร้างบ้านต้องเปลี่ยนไป part 3เดี๋ยวเมมเต็ม
เออจบไหม
คือ
จบคลิปไหม
จบจบเถอะขอร้อง
แล้วชื่อคลิปว่าอะไร
ไม่ไหวแล้ว ตั้งชื่อว่า การ
ตายแล้วโว้ย
การไป Nether กับลงเหมืองหาแร่และการสร้างบ้านที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ตั้งเขียวอะไรไว้ตั้งชื่อคลิปว่าไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่าง
เออก็ได้นะ
คลิปหล่อเท่มาทุกคน มาปิดคลิปกันดีกว่าช่างไอ้ข้าวมันไม่รอแล้ว
อ้าว
เอ้ยยืดเลยทุกคนไป สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเนาะอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ กดกระดิ่งกิ้งๆเอ้ยอย่าตีทีนะตีทีตายนะ เลือดเหลือหนึ่งนะเจอกันทุกคน บาย